กับมะระ
นี่นะคะ อุ๊ย ไข่ไหม
น้ำจิ้ม
เยิ้มเยิ้มเยอะมาก เยอะมาก อันนี้จิ้มน้ำจิ้มนะคะ ซีฟู้ดแบบ
สุดยอด
ลองดูพี่น้องเด้อ บัว
เปิดเลยค่ะ
จึ๊บ จึ๊บ ขี้ขวา
ขี้ซ้ายกับขี้ขวา เป็นไงค่ะ
มัน
ค่ะ
อีกเช่นเคยค่ะ ในแก๊สอีกเช่นเคย
เห็น โอ้ สุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เวียง นฤมลค่ะ กับสรัญญา <laughs> มาพ้อพี่น้องค่ะ กินข้าวนำกันพี่น้อง
มื้อนี้เฮามีเมนูหยังแหน่ค่ะ
วันนี้มีเมนูขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยาเป็นน้ำยาป่า เห็นบ่คะ
น้ำยาป่าเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่ บ่เห็นบ่เป็นหยังค่ะ
ไกล เดี๋ยวมันสิเหี่ย
<laughs> แล้วก็น้ำยาปูนะคะ
ว้าว
เป็นน้ำยาปู
น้ำยาปู
โอ้ย บ่เห็น บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เอามา
แล้วก็อันนี้หยังค่ะ
อันนี้เป็นปูม้าไข่ดองนะคะ แล้วก็กุ้งดองน้ำปลา
โอ้
สุดยอดค่ะ วันนี้เราไม่เคยกิน แต่ว่าเราสิมากินให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ข้าวสวย ลองกินมันนะคะ
เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี ขนมจีนไหม
เราไม่มีตะเกียบเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ เอามือ เริ่มจากการที่สิ่งที่ไม่เคยกินก่อน
ปูบ่
สิ่งที่เคยกินก่อน เราต้องกิน
เอาอันใดก่อน
เดี๋ยว เอาลองอันนี้ก่อนนะ
เด้งๆ เลย น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
เดี๋ยวกินสดๆ ก่อน
เอาสดๆ
ยังไม่จิ้ม ยังไม่จิ้มกันวะ เอาลองมึงค่ะ ลองมึง
รสชาติ รสชาติ
หอม หอมน้ำปลาค่ะ พี่อุ๋มลองดู
อันนี้บอกเลย
หวานแล้วก็หอม
ครั้งแรก ครั้งแรกที่กิน
ครั้งแรกบ่ อ่ะ
ของดิบ อันนี้ดองน้ำปลา
เสียสิจุ่มบ่ล่ะ
อุ้ย เดี๋ยวลอง
ลองเบิ่งค่ะ
เป็นตัวเลยบ่
เป็นตัวเลย
นี่นะคะ
จุ่มน้ำปลา
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกเล่นบ่
ครั้งแรกในชีวิต
ห้ามคายเด้อ
สิบ่คาย หนึ่ง สอง สาม
เป็นไง เป็นไง ครั้งแรก
ครั้งแรก
ตบมือให้เกียรติ สุดยอด แล้วทีนี้เราก็จะมาลองชิมกับข้าวสวยลองเบิ่งค่ะ เอ้า เฮ็ดหยังซั่น ห้ามคาย ห้ามคาย มันแพง
คายบ่
บ่ได้ มันแพง เดี๋ยว
มันสิเป็นแบบ อหย่าง
หนึบ
หนึบหนึบ เอียเลียบ้านเฮาเอิ้นเอียเลีย <laughs> ไม่ใช่เอียเลียนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคโอเค
บาดนี้ลองกินข้าวสวยแล้วมึงค่ะ
อืม
ข้าวสวยนะแล้วจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งอุ้ยตะเกียบมันก่อน
ตกจ้อมหลุด
นี่
เป็นไงคะ
สุดยอด อือหือ มันกลับมาละ
อืมอืม
อือหือ พริกสด
อุ๊ยพริกสดตรงนี้ป่ะ
อือ หือ หอม หอมพี่น้องหอมเอาน้ำปลาใส่
น้ำปลาแซ่บอยู่เด้เนาะ
อื
อืม
อหือ ถือว่า แซ่บของเพิ่นเติบอยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ แล้วบ่บุ <laughs> เอา
เริ่ม
เมนูต่อไปทีนี้
ปู
เป็นปูนะคะ
ปูม้าไข่ดองนะคะ
พี่อุมอก่อนเลย
เอาก่อนนะอันนี้เคยกินอยู่ปู เอาชิ้นนี้แล้วกันเนาะเย็นๆเลย
ก่อนแคนเสียหายกันก่อน เดี๋ยวมึงล่ะสิจุ่มถ้วยอันนั้นเรา เอา
อ่านี่นะคะ อุ้ยไข่ไหม
ถือน้ำจิ้มจิ้มถือน้ำจิ้มจิ้มเลย
เยิ้มเยิ้มเยิ้มมากเยิ้มมาก อันนี้จิ้มน้ำจิ้มนะคะซีฟู้ดแบบ
สุดยอด
ลองเด้อพี่น้องเด้อ บัว
สวยเลยครับ
ปึ๊บ
จึ๊บ
มาเตรียมตัวเอาละ
ขี้ซ้ายกับขี้ขวา
อื
เป็นไงค่ะ
ม มันเนื้อปู
ปูกินได้แต่ว่ากุ้งกินบ่ได้แม่นบ่
ไข่มันมาก แม่ม
มา
อืม
เป็นไง
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ
ลองดู เอาตอนนี้
เอาที่มันไข่เยอะๆไหม มันจะมันๆนั่นละนั่นละมีไข่ทุกอัน
แบบไหนอะนี่บ่ นี่ เอาขามันออกก่อนได้บ่
ได้
จิ้มเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ
อืม มันจะแข็งจักหน่อยเดี๋ยวมันเย็น
อื้อหือ เดี๋ยว
นั่น
นี่
อืม
ก็เป็นแข็งพี่น้อง
นั่นสิละแซ่บ อนุญาตค่ะ อืม
เขาเจ้าแช่เย็นมาก
อันนี้หวดหวดลงไป
อืม
อืม
ขายเข้า <laughs> มันเย็น แต่ละทิชชู่ห้อง แซ่บ
เห็นเขาเจ้ากินอยากกินนำเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวทายอันนี้เย็นก่อนค่ะ เซ็ตตัวซะก่อน มันนั่นบ่ทันได้ นี่ปานใด บาดที่นี่ มาเมนู ต่อไป นะคะ เป็นเมนู ขนมจีนพี่น้อง อ่ะให้บิวหยิบให้
ขนมจีน
ขอผักแบบ อลังการมาก ขอผักอลังการ
เอาอันนี้จากหัว
เอาหัวเดียวก่อน
หัวเดียวก่อนเนาะ
แล้วก็เอาผัก เอามือหยุมโลด
เอามือเนาะขออนุญาตด้วยค่ะ
มาหยุมเองก็ได้
ล้างแล้วล่ะ โอ้ยนี่บ่กินเนาะลืม
บ่กินค่ะ ฮึบ เอาผัก อันนี้ด้วย
ผักชีลาว
แล้วก็ผักอีตูด้วยค่ะ
คุณตู่เนาะ
โอเค นี่
บุ้ยหัวเดียวไหมจุ๊บเดียวเลยแต่ว่าผักไหม
เอาเป็นน้ำยาป่าก่อนนะคะ น้ำยาป่าก่อน
น้ำยาปลาลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นนะ
หน่อยลูกชิ้นปลาไหมมันแคะ
นี่ อ่ะ ที่ผม กินเลยเด้
เดี๋ยวได้ขออนุญาตละ
กินให้ทาบ่
กินเลยกินเลยกินก่อนเลย เดี๋ยวจะลองน้ำยาปูทีนี้ เอานั้นก่อน
มา พี่น้อง มาบัดนี้มาเฮา นี่ล่ะมันจั่งสิแล้ว อุ้ยหัวเดียวก็บักหลายหนึ่งเด้ จับหนึ่ง จับหนึ่งก็บักหลาย อันนี้ร้านใดบ่เนี่ย สั่งอยู่ในแกร็บค่ะ
อีกเช่นเคยค่ะ ในแก๊ปอีกเช่นเคย โอ้ยมาละมาละ ขออนุญาตกินโปม คำเดียวแบบ นั้นเลย
ปกติบ่เคยกินข้าวอ้างคนจักเที่ยเดะพี่น้อง อยากอายคือหยังนี่ แต่ว่านี่ เพราะพี่น้องหลายคนก็อยากเบิ่งว่า โอ๊ย เฮ็ดหยังอยู่น้อจั่งซี้แหม คันกินโป่มก็อย่าว่ากันเด้อ นี่ค่ะ
รสชาติ
รสชาติ แซ่บ ข้าวปุ้นเขาเจ้าเป็นเส้นดี เส้นแบบนุ่มๆค่ะ เอาผิวลองเอา
ต่อไปน้ำยาปูนะคะ
น้ำยาปูค่ะ
นี่เดี๋ยวตักให้ดู นี่เนื้ออู้
ปูเน้นๆ
ปูเน้นๆนะคะนี่ปูเด้อพี่น้อง ปะตัวปะตัว
<laughs> เนื้อปู ยกไปพี่น้องเบิ่งไกลๆเลย
เดี๋ยว ตักกันเด้อ บูหัวเดียวไหม
เดี๋ยวมื้อรุ่นเราสิกินบองปลาแดกกับอันนั้น
อันนี้
คิดอยาก
เอาปลาแดกไปห่อใบตองเอาไปย่าง
คิดอยากอยู่
เอาไปชิม นี่พี่น้องค่ะ เนื้อปูเน้นๆโอ้
เนื้อปู
ขออนุญาตโปมคำเดียว ได้บ่นอ
เอาเลยค่ะ
บ่ได้ดอกบ่เป็นตาได้
เดี๋ยวสิป่มให้พี่น้อง มันก็ป่มโพดเนาะ ป่มโพดดิ
มันจั่งสิแซ่บแล้วมันได้เบิดทุกอันนะ
อื้อหือ
อีซ้ายนะคะอีซ้าย บ๊ย
อูืม
พี่น้อง โอ้อยากอายดีว่ะ หนึ่งสองสาม
บึบ
อืม
สุดยอด นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เราก็กินเนาะ จักสิให้ ปกตินี่ก็บ่เคยมากินอ่างพี่น้องจักเที่ยดอก เห็นข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ สั่งมาก็เลย เอ บ่มีหยังเฮ็ดช่วงนี้โควิด ถ่ายเบิ่งกันนะ ห่าพี่น้องติดตามจั่งซี้แหมค่ะ อืม
อืม อาสิบอกรสชาติน้ำยาปูนะคะ เข้มข้น กะทิเข้มข้นเนื้อปูแบบ เต็มคำมาก แซ่บค่ะ
สั่งมากินเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเองก็ได้ ช่วงโควิด อืม
อืม
มะระแฮ่งแซ่บตั่วขมขม
ขมอำลำ น้ำยาปูแซ่บ
นี่พี่น้องผักนี่กลับลงไปพี่น้องเอ้ย เอาแต่ผัก
เอาให้ผักก่อน อยู่ไปแล้วเนาะ
เลย อยู่นำกันอยู่ เป็นก็สิเป็นนำกันตั่ว
ยานวันว่าบลางไหม
บ่เอาอันนี้หลายได้บ่
ได้เอามาเอามาพี่
เดี๋ยวให้อันนี้ละลายก่อนพี่น้องมันแซ่บอยู่แต่ว่า เขาเจ้าแช่แข็งมาแล้วมันก็แข็ง
อืมเอาอีกก่อน
ความเย็น ขออันหนึ่งนะ
<laughs> เอาแต่ผักว่าซั่น
เอาแต่ผักพะนะว่าซั่นว่า บัดนี้สิกินน้ำยานี่เดะบัดนี้ แซ่บบ่เกาะ
แซ่บอีหลี
อือ
อืมอร่อยแท้
เอาอีกบ่
เอาอีกเอาเนื้อมันแหม
เอาเนื้อมันบัดนี้
แม่นนั่นล่ะอืม
เนี่ย เอาพี่น้องเอา กินพี่น้องมึงก่อน หนึ่งคำเลยเนาะ
ได้ปะ ได้ปะเออเอา
ได้แล้วเนาะ
เอา
โอ้ยมันกินโปมโพด
แอนบอล่ะ
มันโปมมันปากหน่อยหน่อยนึง เคี่ยงกันบ่
บอจ้า
คนละข้างนี่
ได้อยู่
ผู้หนึ่งซ้ายผู้หนึ่งขวา
เป็นการดี เดี๋ยวอันนี้เอาน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
ชิ้นปลาด้วยเนาะแม่น
มาเดี๋ยวให้พี่อุ๋มตักก่อน
มาเด้อ
ลูกชิ้นปลา กินคนละคำเอาว่าหันยากะทิแล้วบ่
แม่น
น้ำยาป่าบัดนี้เอามาคนละคำมา เบิ่งก่อนเด้อหนึ่งสองสาม
เพียเพีย หนึ่งสองสาม อืม
อื้อหือ มันก็แซ่บแล้วเนาะ น้ำยาข้าวปุ้นมา ขอผักอีตู่แหน่ อืม ผักอีตู่
อืม
อืม จั่งซี้โลด บ้านเฮาเนาะ
เน้นผัก
เจ้ากินก็ใส่มือล่ะ คือมันหิวข้าว
น่าจะเป็นอันหลังหิวข้าว
ไปเฮ็ดงานของตามาพี่น้อง มันเลยคือจังเป็นคือจังหิวหลายเนี่ย หิวหลายดี เดี๋ยวบัดหลังสิหาแนวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งดีๆดอก ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามามื้อนี้ เอาอันลงแหน่
สอน ขออภัยค่ะ
โอ้ น้ำยาปูแซ่บอีหลีเนาะ บัดใดอะ
เนาะ นัว นี่ ขอกลับมากินอันนี้ต่อ อืม
แซ่บบ่
ก็ใหญ่โพดเนาะ
ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะ คิดนำผู้เพิ่นกินหลายหลายแหมเพิ่นคือกิน อันนี้กินสองคำสามคำก็อิ่มแล้วแหม
อืม
อืม
อีกคนละคำ
ปูบ่
แม่นอันนี้ก็ได้กุ้งก็ได้ถนัดบ่ปู
กินได้อืม
เออโอเค
เอากุ้งก็ได้มา พี่โอมเอาปู นี่คือบ่กินไข่มันนี่
แล้วเราก็สิใส่ข้าวแม่แล้วก็กินคำหนึ่ง
เดี๋ยว
ตักอันนี้ออกแล้วค่ะหวดจิ้มเอาก่อน
อืม อืม
อืม อืม ต่อไป เดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะ
ไข่
อึ๊บไข่มันนะคะ
โอ้โฮเยิ้มๆ
เยิ้ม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 เอาขวดออกมาเนี่ย
ขวดใส่บัดนี้
โอ้ย
ข้าวร้อนๆบัดนี้โอ๊ย
อืมนี่ด้วยค่ะ
พี่น้องเอ๊ย
โอ้ย เอาหาน้ำจิ้มมาเนี่ย ปุ๊บ
อืมเป็นไดบอกนะ
อืม อืม
รสชาติเป็นไดคะ
อืม
เป็นหยัง เดี๋ยวยำก่อน เป็นได
มัน แบบพริกใส่ไปนะ
บ่เผ็ดเด้อ อื้อฮือ
ดูจ้ะ
แซ่บบ่ เดี๋ยว มาซิมแหน่ มาตั๋วกันเถาะ แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดลงจั่งซี้บ่
อืม
ปึ๊บเอาน้ำปลาใส่ แล้วก็เอานี่ใส่บ่
อืมใส่เลย
เอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้อง ใส่ล่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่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  หนึ่งสอง อืม
เป็นไงคะ
ค่ะ ก็บ่เคยกินเนาะเทื่อแรก ค่ะหวานๆเค็มๆมันๆค่ะ ค่ะกินได้กินได้กินได้
หัว
หรืออันนั้น ปูม้าเนี่ย พอกินได้อยู่พี่น้อง เพราะว่า มันก็เคย ตำปูม้าจั่งซี้เนาะ นะคะ ก็พอสิกินได้อยู่แต่ว่า อยากกินอันนั้น ปูไข่ดองไหม
ปูไข่
แดงๆปูไข่ไหมคะ แดงๆ
เราหาซื้อบ่ได้เนาะ ในแก๊ปมันมีส่ำนี้
มันบ่สดต้องไปกินสดๆมันจั่งสิแซ่บ เอาเป็นว่า เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามนะคะ ช่อง เวียงนฤมล Channel นะคะ หรือว่าเวียงนฤมลสลัน เวียงแอนสลันพาเลาะ <laughs> เป็นช่อง
อยากให้พี่น้องช่วยคิดเนาะหลังจากคลิปนี้
พี่น้องซอยคิดว่าจะเป็นช่องอะไรนะคะ พี่น้องถ้าคิดออกแล้ว
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาบอกนำ
ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นเวียงนฤมล
Channel อยู่
Channel อยู่นะคะ แต่ว่าอีกสักแป๊บนึงเราจะเปลี่ยน
ค่ะ
เป็นช่องที่แบบผ่อนคลายสบายๆพาพี่น้องไปเที่ยวไปกิน ไปเล่นไปไหว้พระ ไปทำบุญจังซี่ไหมคะก็สิมีทุกอย่างในนั้นหมดเลย ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ